หนูจะมาอ่านเรื่องสองพี่น้องผจญภัย บ้านขนมปัง บ้านหลังเล็กๆ ชายป่าชายตัดฟืนคนหนึ่งอาศัยอยู่กับ ลูกชายชื่อฮันเซล และลูกสาวชื่อเกเทล หลังจากภรรยาของเขาตายไปแล้ว ชายตัดฟืน ก็แต่งงานใหม่กับหญิงที่มีจิตใจโหดร้าย ทุกวัน เมื่อชายตัดฟืน ออกไปทำงาน แม่เลี้ยงจะใช้ให้สองพี่น้องทำงานหนักเสมอ อ้วนมาก กลางดึกคืนหนึ่ง ชายตัดฟืนคุยกับภรรยาด้วยความวิตก ว่า อาหารที่พวกเรามีใกล้จะหมดแล้วอีกไม่นานพวก เราคงต้องอดตาย ภรรยาจึงแนะนำว่าพวกเราต้อง พาเด็กทั้งสองไปปล่อยใน ป่าวันพรุ่งนี้ ถึงแม้ชายตัดฟืน จะ สงสารลูก ทั้งสองแต่เขาก็จำเป็นต้องทำ เก เทลได้ยินพ่อกับแม่เลี้ยงคุยกันก็เสียใจมาก ฮันเซลจึงปลอบน้องสาวว่า ไม่เป็นไร หากพวกเขาพาเราไปทิ้งไว้ในป่า เรา ก็จะ หาทางกลับบ้านให้ได้ เขา เก็บก้อนกรวดใส่ ไว้ จนเต็มกระเป๋ากางเกง พอถึงรุ่งเช้าแม่ เลี้ยงเข้าไป ปล่อยเด็กทั้งสอง ตื่นได้แล้วพวกขี้เกียจวันนี้เราจะ ต้อง เข้า ไร่ปล่อย ป่าไป ตัดฟืนระหว่างทางไป ป่าฮันเซลแอบโรยก้อนกรวด ไว้ตามทางเดิน เมื่อไปถึงป่า ลึกแม่เลี้ยงบอกให้เด็กทั้งสอง คนรออยู่ตรงนี้ ถ้าตัดฟืนเสร็จ แล้วจะกลับมารับ จนถึง กลางคืนก็ยังไม่มีใครมารับเด็กทั้งสอง ฮันเซลจึงจูงมือน้องสาว เพื่อ หาทางกลับ โดยอาศัยแสง สว่างจากพระจันทร์ที่ส่องกระทบก้อนกรวดที่โรยไว้ ครั้น ถึงรุ่งเช้าเด็ก ทั้ง สองก็ กลับ ถึงบ้านโดยปลอดภัยทำให้แม่เลี้ยงไม่พอใจมากจึงขังทั้งคู่ไว้ในห้อง เช้าตรู่วันต่อมาแม่เลี้ยง ปลุกเด็กทั้งสอง เพื่อพาไปตัดฟืนอีก นางยื่นขนมปังให้เด็กทั้งสองคนละหนึ่งชิ้น ฮันเซลและเกรท ฮันเซลจึงบิด ขนมปัง ให้แตก รั้วแล้วใส่ ไว้ในกระเป๋า ระหว่างทาง เขาแอบโรยก้อน เขา แอบโรยเศษ ขนมปังไว้ ตาม ทางอีกครั้ง แต่คราวนี้ พวกนกพากันมาจิกกินขนมปังจนหมด ฮันเซลและเกรเทลไม่สามารถหา ทางกลับบ้านได้ จึงเดิน หลงอยู่ใน ป่า จน เหนื่อย อ่อน จนกระทั่งพวก เขา พบบ้านประหลาด ที่ทำด้วยขนมปังและขนมหวานทั้งหลัง ด้วยความหิวฮันเซลและเกรเทล จึงหักขนมปัง กินกันอย่างเพลิดเพลิน ทั้ง ทันใด นั้น มี หญิงชราผู้หนึ่งเปิดประตู ออกมา ทำให้เด็กทั้งสองตกใจมาก หญิงชรานั้นคือแม่มด ที่สายตา ผ่าน พอ
ฝ้า
ฟาน
ฝ้าฟาง
ป้า ฟาง นาง หลอกล่อเด็ก สองคน ให้ เข้าไปในบ้านและเลี้ยงอาหารค่ำอย่างอิ่ม หนำสำราญ หลังจากนั้นฮันเซลและเกรเทล ก็เข้านอน อย่างมีความสุข เช้าวันต่อมาเมื่อฮันเซลตื่นขึ้น ก็พบว่าตนเองถูกขังอยู่ใน กรง ส่วนเกรเทลนั้นถูก แม่มด ใช้ทำงานบ้าน อย่างหนัก แม่มดสั่งให้เกรเทลเอาอาหารไปให้ พี่ชายกิน เยอะๆเพื่อให้ฮันเซลอ้วนท้วน ทุกๆเช้าแม่มด บอกให้ฮันเซลยื่นนิ้วออกมาให้นางจับ ฮันเซลจะยื่นกระดูกชิ้น
ก็ยื่นนิ้วไง
ยื่นนิ้วเหรอ กระดูกชิ้น หนึ่ง ออกมาแทนนิ้วมือของเขา เวลาผ่านไปหลายวัน ในที่สุดแม่มดก็ หมดความ อดทน นางสั่ง ให้เกรเทลจุดไฟในเตาอบ เพื่อจะกินฮันเซลเป็นอาหาร แล้ว ถามเกรเทลว่าไฟในเตาอบร้อนหรือยังแต่เกรเทลโกหก นางว่ายังไม่ร้อน แม่มด เดินไป ปิด ฝาเตา อบเพื่อ ทดสอบดูด้วยตนเอง เกรเทล ได้โอกาส จึงผลักนางโดยแรง จนร่างของ แม่มด ล้ม คะมำเข้าไปในเตา อบ อ้า ร้อน หรือ เกิน เสียงแม่มดร้องออกมา เกรเทลรีบไปช่วยฮันเซลออกมาจากกรงแล้วทั้งสองก็เดินสำรวจภายในบ้าน พวกเขาเห็นเหรียญทองคำอยู่ตามลิ้นชัก จึงช่วยกันโกยใส่กระเป๋าจนเต็มและตัดสินใจหาทางกลับบ้านเด็กน้อยทั้งสองเดินผ้าออกจากป่าตลอดทั้งวันกระทั่งดวงตะวันลับขอบฟ้า ฮันเซลและเกรเทลจึงเห็นพ่อของพวกเขายืนคอยอยู่หน้าประตูบ้านเพียงลำพัง เพราะแม่เลี้ยงใจร้ายนั้นตายไปแล้ว ทุกคนดีใจมากที่ได้พบกันอีกครั้งและนับแต่นั้นมาทั้งสามก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจบแล้ว
จบหรือยังคะ
จบแล้ว มีแค่ตอนที่3เองอ่ะ